คำถามคือหากมันเจ๊งเนี่ยมันไม่มีกำไรจนสุดท้ายเนี่ยเราต้องไปเปิดใบกำกับภาษีปลอมเองเนี่ยยังจะทำอยู่ไหมฮะ
จำเป็นก็ต้องทำครับขอจะใช้โอกาสนี้ระบายเลยแล้วกันครับร้านผมเนี่ยเจอสภาวะแบบนี้ของการแข่งขันกับเครือข่ายโกงเวทมานานมากทั้งทั้งที่รู้ว่ามันผิดเดือดร้อนอนาคตแต่ก็ต้องทำเพื่อให้รักษาร้านของเราให้อยู่ได้ต้องเลี้ยงลูกน้องต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟและรายจ่ายอื่นที่เกี่ยวข้องหลายๆอย่างอย่างนี้นะครับคือขอได้ย้อนกลับไปคำถามแรกเราพยายามทำถูกต้องเพื่อให้ได้เสียภาษีตามที่ภาครัฐกำหนดมาแต่กับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ไม่เสียภาษีไม่มีต้นทุนเลยเขายังทำอยู่ยังดำรงอยู่กำไรหรือส่วนต่างเราน้อยกว่าแต่รายจ่ายเรามากกว่าเขาอยู่ได้แต่เราอยู่ไม่ได้เราจะอยู่อย่างเดิมไหมหรือเราจะกระโจนไปร่วมกับเขาเลยเพื่อให้เราอยู่ได้เราต้องทำแบบนั้นครับ
เป็นการบีบผู้ประกอบการที่ดีออกนอกระบบเนาะการจัดเก็บแวตรูปแบบเดิมเนาะ normal แวต มันมีช่องว่างมากจนผู้ประกอบการอยู่ไม่ได้ละรัฐบาลต้องมีการทำอะไรบ้างแล้วนะฮะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเสียหายไปทั้งระบบเพราะว่ามูลค่าของสินค้ารีไซเคิลในประเทศไทยเนี่ยประมาณ สามแสนล้านเนาะมัน สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประเทศไทยเนี่ยผู้ประกอบการที่ดีอย่างที่ เอ เนี่ยพยายามละสู้มาตลอดชีวิตแต่สุดท้ายก็สู้ไม่ไหวใครจะยอมให้บ้านตัวเองโดนยึดถูกไหมฮะมันไม่ถูกระบบมันบีบให้เราทำในสิ่งที่ผิดนะ